กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดประชุมประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการมีส่วนร่วมผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนในพื้นที่ โครงการจ้างที่ปรึกษาศึกษาเพื่อจัดทำแนวทางฟื้นฟูระบบนิเวศชายหาดในพื้นที่พระราชนิเวศน์มฤคทายวันให้สอดคล้องกับสภาพตามธรรมชาติเพื่อใช้เป็นข้อมูลจัดทำแนวทางการฟื้นฟูระบบนิเวศชายหาดในพื้นที่พระราชนิเวศน์มฤคทายวันให้สอดคล้องกับสภาพตามธรรมชาติ ที่ศูนย์ฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรและสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือซีแซนสันชะอำรีสอร์ทอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีดอกเตอร์ปิ่นรัตน์สุรัสวดีผู้ตรวจราชการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานในพิธีเปิดประชุมประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการมีส่วนร่วมผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนในพื้นที่โครงการจ้างที่ปรึกษาศึกษาเพื่อจัดทำแนวทางการฟื้นฟูระบบนิเวศชายหาดในพื้นที่พระราชนิเวศน์มฤคทายวันให้สอดคล้องกับสภาพตามธรรมชาติซึ่งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นผู้จัดให้มีขึ้น ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ชายหาดบริเวณพื้นที่พระราชนิเวศน์มฤคทายวันอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีประสบปัญหาการกัดเซาะและสูญเสียแนวชายหาดไปจำนวนมากโดยอาจเกิดจากสาเหตุของการนำหินไปทิ้งป้องกันอาคารศาลาลงสงฆ์รวมถึงการเกิดพายุไต้ฝุ่นลินดาเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ ทำให้ภายหลังเกิดปัญหาการกัดเซาะจึงได้มีการจัดทำรายงานการศึกษาแผนแม่บทออกแบบรายละเอียดและการก่อสร้างโครงสร้างป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งประกอบด้วยรอดักทรายเขื่อนป้องกันคลื่นนอกชายฝั่งครอบคลุมชายหาดพื้นที่พระราชนิเวศน์มฤคทายวันนอกจากนี้ยังได้มีการออกแบบก่อสร้างโครงสร้างเขื่อนกันทรายและคลื่นปากคลองบางตราน้อยและคลองบางตราใหญ่เพื่อรักษาสภาพปากร่องน้ำนำน้ำทะเลเข้าสู่พื้นที่ด้านในเพื่อปลูกป่าชายเลน และปัญหาน้ำเน่าเสียรวมถึงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันคลื่นนอกชายฝั่งบริเวณด้านทิศเหนือของคลองบางตาน้อยซึ่งได้เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมาซึ่งโครงสร้างดังกล่าวสามารถช่วยแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งบริเวณด้านหลังโครงสร้างได้แต่พบว่าส่งผลกระทบด้านทัศนียภาพความสวยงามบริเวณด้านหน้าพระราชนิเวศน์มฤคทายวันและไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้รับมอบหมายจากกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งให้เป็นผู้ดำเนินการศึกษาเพื่อจัดทำแนวทาง และขั้นตอนในการฟื้นฟูและปรับปรุงสภาพชายหาดให้สอดคล้องกับระบบนิเวศทางกายภาพและทางชีวภาพของระบบชายฝั่งดั้งเดิม พร้อมทั้งจัดทำข้อเสนอแนะ และแนวทางในการจัดการแพร่กระจายของความเค็มในพื้นที่พระราชนิเวศน์มฤคทายวันได้อย่างเหมาะสม และสอดคล้องกับภูมิสถาปัตย์เดิม การจัดประชุมครั้งนี้มีผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ประกอบการภาคเอกชน สถานศึกษาและประชาชนผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในพื้นที่อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี และอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เข้าร่วมประชุม หนึ่งร้อยสามสิบ คน ผลการประชุมในครั้งนี้จะใช้เป็นข้อมูลจัดทำแนวทางการฟื้นฟูระบบนิเวศชายหาดในพื้นที่พระราชนิเวศน์มฤคทายวันให้สอดคล้องกับสภาพตามธรรมชาติต่อไป